Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เรามีเรียนกันนะคะ เราเรียน2 โมงนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เราขออาบน้ำแต่งตัวไปเรียนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
เนี่ยนะคะ เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ บอกกล้องหน่อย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 เออเออ
ตลกว่าเมื่อกี้ก็จะอู้คนเดียวได้เลย ไม่รู้ได้เลย
ตอนนี้เราก็
อู้คนเดียวก็ยังอู้ได้เลย
กำลัง กำลังรอรถ
อย่ามันต้อง
ตอนนี้เราก็กำลังรอรถออกนะคะใช่ไหมคะเพื่อนๆ
หัวฟูพอดีเลย
อืม
เอาไปวันนี้สมัย
Let's go!
โปรเจกต์ที่หนูจะทำไหม หนูอยากเปลี่ยนโปรเจกต์ที่หนูจะทำไหม อาจารย์มีโปรโมชั่น อาจารย์มีโปรโมชั่น
สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ห้องเรียนแล้วนะคะ เราเรียนตึก UB ค่ะทุกคน ห้อง04นี่ก็จะเป็นกิจกรรมในคาบเรียนของเรานะคะ กิจกรรมเล็กๆค่ะ ได้ปรึกษาเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบกลุ่ม ของคณะเรานะคะ เราก็จะได้เขียนแบบแผนการลงพื้นที่นะคะทุกคนนี่เลย นี่ก็จะเป็นเพื่อนกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นมีหัวหน้าแก๊งนะคะ คุณบิวตี้ของเรานี่เอง ตอนนี้เราก็เลิกเรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรามารอรถเมล์ที่หน้าอาคารเรียนรวมค่ะ ทุกคน แดดร้อนมาก อากาศร้อนมากที่สุดในโลกเลย ขนาดเป็นหน้าหนาวนะเนี่ย อ่ะ ระหว่างรอรถเมล์เราก็นั่งเมาส์มอยกับเพื่อนสักกันหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะเราเป็นคนตลกนะคะ กลุ่มเราตลกมาก สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย